สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะน้องฝนก็มีรถเข้าใหม่มาอัปเดตพี่ๆกันเลยนะคะ นี่ใครที่กำลังมองหารถกระบะแคปนะคะ ตัวยกสูงนะคะ TOYOTA REVO สองจุดสี่ M T นะคะ PRERUNNER คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ราคาเพียง ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สภาพตัวรถสวยเดิมโรงงาน สวยเดิมป้ายแดงพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ หาอยู่รถตัวยกสูงแคปตัวสูงนะคะ ก็ติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรเบอร์นี้มาได้เลยนะคะ ประวัติดีก็ฟรีดาวอยากได้รถผ่อนดีๆ ผ่อนถูกๆนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถทัก inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ สีเทาดำสีหายากนานๆเข้ามาครั้งหนึ่งนะคะ พี่ๆค่ะ สนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ นี่สัญลักษณ์ด้านหน้านะคะ เป็น Toyota อยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถนะคะ นี่เป็นโครเมียมนะคะ นี่สภาพตัวรถสวยเดิมนะคะ ดวงไฟไม่มีคราบเหลืองใสกิ้งใสสะอาดนะคะ มีหน้าหมูป่าใส่หล่อๆเท่ๆแบบนี้มาให้เลยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ นี่ตัวรถสวยเดิมมากแน่นอนตัวรถสวยเดิมนะคะ นี่คันนี้สวยมากๆ สีไม่มีรอยไม่มีร่องไม่มีรอยเลยเดิมๆแท้แน่นอนนะคะ นี่ดวงไฟก็สภาพสวยกิ้งนะคะ ไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะพี่ๆคะใครที่สนใจหรือใครที่หารถใช้งานนะคะ ก็สามารถสอบถามน้องฝนมาได้เลยนะคะ ตัวรถสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็ติดจองนะคะ ทักมาได้นะคะ น้องฝนมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถให้พี่ๆถึงหน้าบ้านนะคะ ไม่ว่าพี่ๆอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรก็บอกมาได้เลยนะคะ inbox กันเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะพี่ๆคะ ของน้องฝนนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันโครงสร้างหลักรถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมรถเดิมๆนะคะ สภาพสวยเดิมไม่กอไม่นะคะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนเรามีจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านมีบริการส่งรถให้พี่ถึงหน้าบ้านเลยนะคะพี่ขารีบตัดสินใจนะ ตอนนี้นะคะมีทั้งยกสูงมีทั้งตัวเตี้ยนี่แบบตัวเตี้ยก็มีนะคะ ตัวยกสูงก็มีนะคะ อยากได้แบบไหนก็บอกมาได้เลยนะคะพี่พี่ขานี่เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถกันดีกว่านะคะ นี่ใส่ซุ้มโป่งล้อมาให้ด้วยนะคะ นี่เลยหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ แม็กเป็นอลอยนะคะ นี่มีบันไดข้างขึ้นให้เรียบร้อยนะคะเป็นตัวยกสูงเนาะแล้วก็ไฮลักนะคะ กระจกมองข้างก็จะเป็นโครเมียมนะคะ มาด้วยไฟเลี้ยวแบบนี้เลยหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย แล้วก็ใส่คิ้วมาให้เรียบร้อยเลยนะคะพี่ขานี่ค่ะ อ่ะประตูมือจับเป็นโครเมียมนะคะนี่อ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึงค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ อ่ะ ภายในนะคะก็กว้างขวางนะคะ นี่ให้เห็นกันแบบชัดๆเลย นี่ค่ะ อ่ะเปิดแคปได้ เก้าสิบ องศานะ ใครอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักน้องฝนมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องฝนส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้พี่นะคะเอ่อมีรูปภาพเพิ่มเติมให้นะคะ ภายนอกภายในนะคะ มีให้หมดเลยนะ อยากดูตรงไหนก็ชี้แจงกันได้เลยนะคะพี่ๆคะนี่ค่ะ อ่ะพวงมาลัย multifunction นะจ๊ะนี่หน้าจอทีวี control ด้านหน้าก็สภาพสวยมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็เปิดเปิดได้เนาะ อ่ะ นี่ตรงนี้เขาจะใส่พวกเอ่อน้ำเย็นนะคะ นมอะไรแบบนี้ก็คือของเย็นๆก็คือใส่ได้เนาะเพราะมันจะเก็บอุณหภูมินะคะพี่ๆขาแบบนี้เลยนี่สามารถใส่ของใส่อะไรได้นะคะ แล้วก็ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะใส่พวกเอกสารนะคะ นี่เขาเรียกว่าเก๊ะนะคะ ใส่เอกสารใส่อะไรต่างๆก็คือใส่ได้หมดเลยนะคะ นี่หน้าจอก็กดสัมผัสอะไรได้นะคะ แอร์นะคะก็เป็น manual นะคะ เกียร์ธรรมดาหกคันนี้เกียร์ธรรมดาห้า หก speed นะคะอ่า นี่ค่ะมีปุ่ม eco นะคะ นี่ครบ จบในคันเดียวนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ รีบตัดสินใจเลยนะ นี่ตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วนี่ คนนั่งข้างก็มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ ช่องแอร์อะไรก็ใช้งานได้ปกตินะคะ พี่พี่ขาตัวนงตัวน็อตที่ประตูไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ เดี๋ยวน้องฝนให้ดู อ่ะ ถ้าน้องฝนพูดเร็วเกินไปขออภัยด้วยนะ ทักมาดูรูปภาพหรือว่าคุยรายละเอียดได้เลยนะอ่า นี่ เม็ดอาร์ตคมสวยงาม เม็ดอาร์ตกลมสวยงามอ่า อย่ามัวแต่มองนะ เดี๋ยวรถน้ำฝนติดจองหมดนะ อยากได้ก็ติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะ อ่ะด้านหลังก็ นี่ค่ะ เบาะนะคะไม่มีรอยช้ำนะคะ เบาะเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามนะคะ นี่ตัวนงตัวน็อตนะคะ มีเอ้ย อุปกรณ์มีมาให้ครบนะคะ นี่ค่ะ มีแผ่นยางกัน รอยนะคะ มาให้เรียบร้อยนะคะ ดูแลรักษาทำความสะอาดก็มันก็ง่ายนะคะ เรามีเอ่อหินเล็กๆ มีฝุ่นอะไรก็ยกตรงเนี้ยเออทิ้งได้เลยนะคะพี่พี่ขานี่ค่ะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ พี่ๆนี่เลย สภาพสวยมากๆนะคะ ใครที่สนใจหรือใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ นี่อ่ะเพดงเพดานไม่มีรอยยันรอยเจิมนะคะอ่ะมีนิดนึงแต่ว่าทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะ นี่ แต่ไม่ส่งผลต่อการใช้งานนะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะพี่พี่ขาใช้งานได้ปกติเลยนะ อืมตรงนี้ก็ลำโพงติดตั้งมาให้เรียบร้อย ตรงนี้ก็ใส่ของได้นะคะ มีเบลต์มาให้เรียบร้อยอ่ะเปิดปิดใช้ตรงนี้ได้เลย นี่ค่ะ นี่ อ่ะ นี่ มันแคบนิดนึงนะคะ ก็ไม่สามารถเปิดได้ แต่ว่ามันตรงเนี้ยเปิดได้เก้าสิบองศาเลยนะคะพี่พี่ขาอ่ะด้านหลังตรงนี้ก็เป็นที่ใส่น้ำมันนะคะ นี่ซุ้มโป่งล้อนะคะแม็กแม็กเอ่ออลลอยนะคะ แล้วก็ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะพี่พี่ขาอ่าคันนี้สวยมาก นี่ PRERUNNER นะคะ นี่เป็นตัว PRERUNNER มาให้ด้วย อ่ะแม็ก liner ก็พร้อมใช้งานนะคะ นี่ค่ะอ่าสภาพยังสวยงามเหมือนเดิมนะคะ นี่ด้านหลัง นี่ค่ะ อ่ะ ด้านหลังก็ประตูมือจับก็จะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ ดวงไฟนะคะ ไม่มีคราบเหลืองใสกิ้งใสสะอาดเลยนะคะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกอะไรก็สภาพคงสวยงามนะคะ แล้วก็มีบันไดขึ้นมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่สวยงามมากคันนี้นะคะน้องฝนอยากอยากได้เองเลย พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ สอบถามน้องฝนได้เลยนะ สภาพสวยเดิมนะคะ แท้แน่นอนนะคะ รับประกันรถของเราไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะพี่จ๋าอ่ะสนใจก็ inbox กันเข้ามาได้นะคะ คันนี้สวยงามมากนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าๆนะคะนี่น้องฝนคิดแบบฟรีดาวน์ให้นะคะ หรือว่าถ้าสมมติว่าพี่อยากจะดาวน์ก็ดาวน์ได้นะคะ ค่างวดก็จะลดลงนะคะพี่ๆค่ะ นี่เลย สวยมาก นี่ อ่ะเรามาดูฝั่งคนขับกันบ้างค่ะ นี่ค่ะ อ่ะโหพวงมาลัยก็พวงมาลัย multifunction นะคะพี่พี่ๆค่ะ นี่ค่ะ อืม แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่ พวงมาลัย multifunction นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อน นี่ ดูหน้าจอซะก่อน โอ้ เป็นดิจิตอลแล้วนะคะพี่พี่ๆนี่ค่ะ อ่า คันนี้ไมล์แค่สี่หมื่นเจ็ดเท่านั้น ไมล์น้อยมากๆ ไมล์แท้ด้วยนะคะนี่ฝั่งซ้ายควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเสียงวิทยุนะคะ รับสายวางสายแล้วก็ใช้คำสั่งพูดนะคะ เลื่อนเพลงลดเพลงอะไรคือใช้ได้หมดเลยที่หน้าจอตรงนี้ เอ้ยที่พวงมาลัยตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝั่งขวานะคะนี่ค่ะ ตรงนี้อ่าเป็นปุ่ม Cruise Control ควบคุมเกี่ยวกับหน้าจอตรงนี้นะคะ พี่พี่ขาเลื่อนอะไรได้หมดเลย นี่ใช้งานได้ปกติ ตรงนี้ก็เป็นแรนเนาะตึ้งตึ้งตึ้งอ่าใช้งานได้ปกติเลยนะคะ สวยมากคันนี้นะคะ นี่หน้าจอก็ตรงนี้ก็กดสัมผัสได้นะคะ จะเปิดเพลงเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายให้กับเข้ากับที่เอ่อโทรศัพท์ของเราก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะนี่ค่ะอ่า นี่เลยพี่ๆแอร์อะไรก็เย็นฉ่ำนะจ๊ะ นี่ ประมาณนี้ภายในอ่า ใครสนใจนะคะ ตัวยกสูงนะคะ กระบะแคปนะคะ คันนี้นะ Toyota REVO สองจุดสี่ Entry PRERUNNER เกียร์ธรรมดาเนาะ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้คันนี้นะคะฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนแค่ เก้าพัน เท่านั้น น้องฝนคิดฟรีดาวน์ให้นะ หรือว่าถ้าพี่ๆคนไหนที่อยากจะดาวน์มีงบดาวน์หนึ่งแสน สองแสนอ่าค่ะ ค่างวดก็จะลดลงอีกแสนละ สองพัน อ่าหนึ่งลาวหนึ่งแสนลด สองพัน ดาวสองแสนลด สี่พัน อ่าประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆขานี่ภายในก็จะ สวยงามนะคะอ่ะสวยมากคันนี้เนาะ ตรงนี้ก็มีที่จับขึ้นลงได้สะดวกนะอ่ะ ประตูอะไรก็โอเคนะคะนี่ สวยงาม เดี๋ยวลงแป๊บหนึ่ง <laughs> สวยงามมากนะคะพี่พี่ขา สำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ อยากได้ตัว TOYOTA REVO นะคะ สองจุดสี่ Entry นะคะ PRERUNNER คันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็สามารถสอบถามน้องฝนเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรมาได้เลย ติดต่อมาได้เลยนะคะ เรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันโครงสร้างหลักรถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคัน สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ